สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการจ่ายชำระหนี้และหักภาษี ณ ที่จ่ายไว้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม จ่ายชำระหนี้เป็นเงินสดสำหรับใบส่งของทับใบแจ้งหนี้ที่ค้างชำระ และได้รับใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษี จากบริษัทซุงซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัด บริษัททำการหักภาษีและออกใบหักภาษี ณ ที่จ่าย ให้ไปที่เมนู Procure to Pay นะคะ เลือกรายการจ่ายหนี้ค่าสินค้าวงเล็บใบเสร็จรับเงินค่ะ กดเพิ่มรายการค่ะ เราจะค้นหาเอกสารนะคะ เป็นเอกสารของบริษัทซุงซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัดค่ะ เปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมค่ะ รายละเอียดสินค้านะคะ คืองานซ่อมแซมตู้เย็นค่ะ จำนวนเงิน สี่พัน บาท เนื่องจากเรามีการหักภาษี ณ ที่จ่ายนะคะ ประเภทให้เลือกประเภทเงินได้คือมาตราสามเตระสะค่ะ รายละเอียดประเภทเงินได้คือค่าบริการรวมค่ะ เราทำการหัก ณ ที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้ใส่เลข สาม ที่ช่อง Withholder Tax ค่ะ มูลค่าภาษีหัก ณ ที่จ่ายคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วยอดชำระสุทธิอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท การชำระเงินชำระเป็นเงินสดถูกต้องแล้วค่ะ เมื่อใส่รายละเอียดครบถ้วนแล้ว ให้กดบันทึกได้เลยค่ะ